ทุกคนวันนี้พี่กี้มีคำถามจะมาถามทุกคนนะครับว่าถ้าเป็นทุกคนเนี่ยจะเลือกทางเลือกไหน โจทย์ก็คือผู้ปกครองนะครับมีตั้งงบประมาณการศึกษาให้น้องอยู่ที่ สี่ ล้านบาท โดยที่เมื่อเรียนจบแล้วเงินเหลือเท่าไหร่ ผู้ปกครองยกให้น้องทั้งหมด ทางเลือกที่หนึ่งครับก็คือเรียนปตรีที่เมืองไทยหลักสูตรภาษาไทย ทางเลือกนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่ ล้านบาท ทางเลือกที่สองครับคือเรียนปตรีที่เมืองไทยเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเป็นนานาชาตินะครับ ทางเลือกเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาท ทางเลือกที่สามนะครับคือเรียนปตรีที่เมืองไทยหลักสูตรภาษาไทย และไปต่อโทที่ประเทศอังกฤษ ทางเลือกนี้นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเหลือเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท และทางเลือกที่สี่นะครับสุดท้ายเลยก็คือเรียนปตรีที่เมืองไทยหลักสูตรนานาชาติ และไปต่อโทที่ประเทศอังกฤษ คาดการณ์นะครับว่าทางเลือกนี้น่าจะเหลือเงินอยู่ที่ไม่เหลือเลยครับน่าจะใช้หมดเลย ไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหนนะทุกคนมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับ มันอยู่ที่ condition ของแต่ละคน และถ้าเป็นทุกคนล่ะ ทุกคนจะเลือกทางเลือกไหน ลองคอมเมนต์เข้ามานะเผื่อน้องๆเข้ามาอ่านประกอบการตัดสินใจนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเลย